สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมาแล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ ตอนนี้คนที่ริษยาคุณน่าสงสารแค่ไหนนะครับ คนที่ริษยาคือคนที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดีนะครับ คนเหล่านี้น่าสงสารแค่ไหน ต้นมีไพ่คุณเลือกทั้งหมดสามกองนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ต้นให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะอ่ะเมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ต้นทำทำสแตมป์ของแต่ละกองไพ่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะป่ะเราไปฟังคำทำนายกัน คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งหรือคนที่เลือกไพ่กล่องนี้นะครับ ตอนนี้คนที่ริษยาคุณน่าสงสารแค่ไหนนะครับ คนที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดีน่าสงสารแค่ไหนในตอนนี้นะครับอ่ามีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น มีแต่กิเลส มีแต่ความโลภ มีแต่ความลุ่มหลง ไม่มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเขาเลยนะครับ มีแต่สิ่งที่เป็นผลร้ายต่อเขา ซึ่งเขาก็ลุ่มหลงไปกับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น มีกิเลสเต็มไปหมดเลย ความโลภเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ในหัวเขามีความคิดฟุ้งเฟ้อไปหมด อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากมีอย่างนั้น อยากได้แบบนี้ จะเอานั่นจะเอานี่ ฟุ้งเฟ้อไปหมดเลย ใช้ชีวิต อยู่บนความเสี่ยง ทำอะไรตามใจตัวเองนะครับ แล้วในชีวิตของเขานะมีความเสี่ยงทุกๆเรื่องเลยทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินและการตัดสินใจนะครับ ทำตามใจตนเองน่ะ ไม่ได้ใช้เหตุผลไม่ได้คิดหน้าคิดหลังหรอกคิดจะทำก็ทำเลยนะครับเป็นแบบนั้นนะครับ เอาแต่ ใจนะครับ ติดเล่นนะ ถ้าไม่ใช่อย่างที่พูดมา ก็มีลักษณะที่ทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักโตนะครับ เป็นคนที่โลภจริงๆนะ เป็นคนที่เห็นคุณค่าของวัตถุเป็นคนที่หลงวัตถุเป็นคนที่หลงของแบรนด์เนมนะครับ ชอบ ชอบของหรูหลงไหลในของหรูเป็น คนที่หลงไหลในของแบรนด์เนมของมียี่ห้อนะครับ คือ ของบางอย่างได้มาแล้วมันไม่เข้ากับตัวเอง แต่ ด้วยความที่ว่าคิดว่าของเหล่านี้มันมียี่ห้อแล้วคือมันเท่ก็พยายามจะชูโรงว่าตัวเองมีของยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยเออก็ มันไม่เข้ากับตัวเองเลยนะครับ ก็ อย่างที่ไพ่ขึ้นนั่นแหละเนี่ย ลุ่มหลงกับอะไรก็ไม่รู้นะครับมีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเต็มไปหมดเลยมีแต่กิเลสนะครับลุ่มหลงจมปักไปกับกิเลสเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากับตัวเองหรือเปล่าก็ ไม่สนนะครับ เน้นยี่ห้อเน้นแบรนด์เนมเน้นของหรูไว้ก่อนเน้นกินแพงอยู่แพงไว้ก่อนเออ อืม ตอนนี้ ทุกๆอย่างในชีวิตต้องพึ่งพาเพื่อนเก่า คอย support ต้องพึ่งพาญาติ พี่น้องที่โตมาตั้งแต่เด็ก คอย support นะครับเออ ไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้นะ อยู่ในจุดนี้ไปซะแล้วนะครับ เอาละว่า เอาละว่า นอกจากจะ มีแต่กิเลส แล้วยังเป็นคนที่เจ้าชู้อีกต่างหาก คือตอนนี้นะครับ ตอนนี้ความลุ่มหลงความอยากได้อยากมีอยากเป็นกิเลสที่ครอบงำจิตใจคนคนนี้นะครับคนที่ริษยาคนเนี่ยนะ คนที่ไม่อยากเห็นคุณดีกว่านะนะ ไม่อยากเห็นคุณได้ดีเลยสิเออถ้าไม่อยากเห็นดีกว่านี่คืออิจฉาแล้วอันนี้ไม่อยากเห็นคุณได้ดีเลยคนคนนี้นะครับ ตอนนี้ด้วยความที่ ลุ่มหลงในกิเลสของเขา ทำให้เขานั้น กลายเป็นคนที่เจ้าชู้ นะครับเห็นใคร ที่ถูกตาต้องใจก็ยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้นะครับ จับจองไปหมดเลยนะครับ คือเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีคนรักอยู่แล้ว แต่ถ้าเจอคนที่ดูถูกตาต้องใจ หักห้ามใจตนเองไม่ได้นะครับ ไปยุ่งกับคนเหล่านั้นนะครับ ทีนี้ต่อให้คนเหล่านั้นจะมีคู่อยู่แล้วไม่สนนะเนี่ยนะ คนคนนี้ไม่สนนะ ไม่ได้สนเลย ไม่สนคนรักของตัวเองไม่พอ ยังไม่สนว่าคนเหล่านั้นจะมีคู่อยู่หรือเปล่านะครับ เออ เรียกได้ว่าเอาแต่ใจตัวเองขั้นสุด ลุ่มหลงในกิเลสอย่างขั้นสุดเลยนะครับ ไม่รู้จักหักห้ามใจตนเองนะครับ และใบถัดมา เรียกได้ว่าอันนี้จะสงสารดีไหม ยังไงดีนะครับ โดนแต่คนหักหลัง ด้วยสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้นะครับ เขาไม่สนเลยว่าคนอื่นจะเป็นยังไงนะครับ เขาทำตามใจตนเองนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเขาก็โดนหักหลัง โดนเอาเปรียบ โดนวางแผนเล่นงานนะครับ โดนแทงข้างหลัง โดน ถ้าเขามีแฟน บางทีคนรักของเขานั้นก็กำลังมีคนเข้ามายุ่งอยู่ พัวพันอยู่ก็เป็นได้ อืม เป็นไงล่ะ และตอนนี้นะเขาเจอเรื่องราวที่อึดอัด ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความรับผิดชอบที่หนัก แล้วไม่มีใครแบ่งเบาได้ ต้องจัดการด้วยตนเอง หรือจะเป็นงานที่หนักสุดๆเลย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ รอทำไปเรื่อยๆเท่านั้น ทำไปจนกว่ามันจะสำเร็จนะ เท่านั้นเลยนะครับ หนักแค่ไหนก็เลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องทนต้องสู้ไปอย่างนั้นนะครับ ต้องอดทนอดกลั้นไปอย่างนั้น หนีไม่ได้เลย ทรมานก็ต้องทรมานอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เงิน พอมาเรื่องทรัพย์สิน เงินหาได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้หวือหวานะครับ เงินหาได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้หวือหวา ต้องขยันเท่านั้นถึงจะได้ แต่ด้วยหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ หาเงินได้เรื่อยๆก็จริงอะ แต่ว่าความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันเยอะนะครับ มันไม่ได้ดั่งใจเขานะ เงินหาได้เรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวา แต่ความต้องการของเขานั้นมีมากเหลือเกินนะครับ มีความโลภ มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นสูงซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวคนรักจริงๆ มีปัญหาในครอบครัวนะครับ ไม่กลมเกลียวกันในครอบครัว แล้วก็มีปัญหาทางการเงินด้วยนะ ตามนี้เลยนะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง นี่คือ คนที่ริษยาคุณหรือไม่อยากเห็นคุณได้ดีนั้นเขาน่าสงสารแค่ไหนนะ มาจนถึงตรงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กล่องที่สองหรือคนที่เลือกไพ่กล่องนี้นะครับ ตอนนี้คนที่ริษยาคุณ หรือคนที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดีนั่นแหละ ตอนนี้เขาน่าสงสารแค่ไหนนะครับเรามาดูกัน ตอนนี้นะ ตอนนี้ ลงมือทำอะไร ทำตามอารมณ์ล้วนๆเลยนะ ตอนนี้ตัดสินใจอะไรตัดสินใจตามอารมณ์ล้วนๆเลยนะครับไม่ได้ตัดสินใจด้วยเหตุผลเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ทุกอย่าง ตามเหตุผลตามที่มันควรจะเป็นเลยนะครับอารมณ์ล้วนๆนะครับ อยากทำแบบนี้ ก็จะทำล้วนๆตามอารมณ์ตอนนั้นอารมณ์ยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้เขานั้นได้ เจอ กับ อยู่ในจุดที่ รู้สึกว่า ไม่มีความปลอดภัยนะครับ รู้สึกได้ถึงอันตรายในชีวิตรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความปลอดภัยเลย ร่างกาย บาดเจ็บร่างกาย เจ็บป่วยนะครับไม่แข็งแรง แล้วก็ รู้สึกว่าถูกคุกคาม เขานะรู้สึกว่าถูกคุกคาม ไม่ว่าจะคุกคาม ตัวเขาเอง คุกคาม หน้าที่การงานของเขา คุกคามคนของเขานะครับ รู้สึกว่าต้องป้องกันตัวนะครับหวาดระแวงไปหมดเลยนะ ต้องอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีใครคบ นะครับช่วงนี้ไม่มีใครคบ <laughs> ไม่มีใครสนใจนะครับ อยู่กับใครไม่ได้นะครับอยู่กับใครไม่ได้ไม่มีใครคบไม่มีใครสนใจแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจเท่าไหร่ แล้วก็ เรื่อง การเงิน ก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตนเองได้นะครับ หาตังมาได้เนี่ย ยังไม่พอที่จะดูแลตัวเองได้เลยในตอนนี้ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวมากๆเลยตอนนี้นะครับ เซนซิทีฟมากนะครับ เรียกได้ว่า อะไรกระทบนิดหน่อย ความอ่อนไหวทางอารมณ์ของเขานั้นสามารถ ทำให้เขา อารมณ์ขึ้นหรือลงได้เลยนะครับ ระดับที่ว่าบางทีถ้ายุงบินผ่านก็โมโหได้อะนะครับ เป็น ความอ่อนไหวทางอารมณ์ขนาดนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ เขาน่าสงสารตรงที่ว่าเขาพยายามรีบเร่ง ร้อนรนกับทุกๆเรื่อง เอะอะอะไรก็ร้อนรน เอะอะอะไรก็รีบเร่งนะครับ เอะอะอะไรก็ดูขยันดูลุกลี้ลุกลน ดูเจ้ากี้เจ้าการ แม้กระทั่งเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่จำเป็นจะต้อง ไปจริงจังลุกลี้ลุกลนขนาดนั้นมันเรื่องที่มัน ปกติ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวได้แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็ดูตลกมากๆเลยแหละนะครับ ในสายตาผู้คนเนี่ยดูตลกมาก แล้วก็นี่ ใบเนี้ย เกิดเรื่องเลวร้ายแบบไม่คาดฝันขึ้นในชีวิต เกิดเหตุการณ์แย่ๆแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ขึ้น กับเขา อืม เอาแล้วไง มีความอยากได้อยากมีอยากเป็น สูงจัดเลยตอนนี้มีกิเลส มีความโลภอย่างสุดๆเลยนะครับ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นกิเลสความโลภของเขาเนี่ย สูงที่สุดเลยตอนนี้เขาลุ่มหลงกับสิ่งเหล่านี้มากๆนะครับ ไม่สนใจหรอกว่า มันจะดีหรือไม่ดีนะครับ สนใจแต่ว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นเท่านั้นนะครับชอบเท่านั้น จะเอาแต่ใจตัวเองให้ได้เลยนะครับ ดูจากไพ่ก็ไม่แปลกใจแล้วทำไมถึงได้ทำทุกอย่างตามอารมณ์ ไม่มีเหตุผลมาประกอบเลยนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้ถ้าเขาอยู่ในจุดที่ เสียงเขาดังกว่าใครนะ เขาบ้าอำนาจสุดๆเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีเหตุผลเลยนะครับเอาแต่ใจตัวเองอย่างที่สุดนะครับ แล้วสุดท้ายเป็นไงก็ไม่มีคนคบ ไม่มีใครคบ ไม่มีใครเอานะครับ นับวันเขายิ่งจะได้รับรู้ว่า เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวไม่อยากเจอใคร จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่กับผู้คนได้อ่ะ จะไม่รู้สึกอย่างนี้หรอกนะครับ แต่การที่เขารู้สึกอย่างเงี้ย รู้สึกว่าใครๆก็ไม่เข้าท่า อยู่คนเดียวดีกว่า ไม่มีใครเข้าท่าเลยในสายตา มันเป็นเพราะว่าเขาเองนั่นแหละที่เข้ากับคนไม่ได้นะครับ เขาเองนั่นแหละที่ไม่น่าคบ แล้วก็ตอนเนี้ย ความลับในสิ่งที่เขาเป็นได้ถูกเปิดเผยนะครับ ความลับของเขาได้ถูกเปิดเผย แล้วก็มีความเป็นไปได้นะ ด้วยความที่ว่าเขาทำอะไรตามอารมณ์อะ แล้วก็เป็นคนที่มีกิเลสหนามากๆอะ เป็นไปได้ว่าจะไปมีความสัมพันธ์แบบที่เป็นเล็กเป็นน้อย ชาวบ้านเขา รู้ว่าคนเหล่านั้นมีเจ้าของอยู่แล้วก็ยังอยากจะไปเป็นเล็กเป็นน้อยกับคนที่มีเจ้าของ หรือตัวเขาเองนั้นมีความสัมพันธ์มีคู่อยู่แล้ว ก็ยังมีเล็กมีน้อยนะครับ สภาพไม่ได้ดูดีเลยนะ ตัวเองลำบากนะครับ ตัวเองลำบาก แล้วยังทำตัวแย่อีกต่างหาก คือเอาแต่ใจขั้นสุดเลยนะครับ เอาแต่ใจขั้นสุด ไม่สนเลยว่าจะชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ ขณะชีวิตมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแบบนี้ ยังเป็นอย่างนี้ต่อ ยังทำตัวแบบนี้ต่อนะครับ แล้วดูพฤติกรรมที่ว่าริษยาคุณไม่อยากเห็นคุณได้ดี ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับ แล้วที่ริษยาคุณเนี่ย แล้วที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดี ไม่ใช่ว่าไม่อยากเห็นคุณได้ดีกว่าตัวเองนะ แค่ไม่อยากเห็นคุณได้ดีอะไรสักอย่างแค่นั้นนะครับ คนแบบนี้มีจริงๆ แล้วดูความน่าสงสารของเขาสิ หวาดระแวงไปหมดนะครับ จะไม่หวาดระแวงไปได้ยังไงอะ ตัวเองอะไปเป็นเล็กเป็นน้อยของใคร หรือตัวเองอะ มีคู่อยู่แล้วแต่ก็มีเล็กมีน้อย มันก็จะมีความหวาดระแวงมีความหวง หวงทั้งที่ไม่มีสิทธิ์หวง หวาดระแวงว่าใครจะมา ยุ่งกับคนที่ตัวเองหวังอยู่นะฮะ รู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองอย่างเงี้ย มีใครจะมายุ่งกับคนที่เขาชอบคนนั้นที่เขามี เจ้าของอยู่แล้วนะครับ รู้สึกหวงนะครับ หวง คนของคนอื่นทั้งที่ไม่มีสิทธิ์อย่างเงี้ยเออก็แปลกดีนะครับ ดูความน่าสงสารของเขาสินะครับ ลุกลี้ลุกลนร้อนรนกับ เรื่อง ที่มัน เล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องลุกลี้ลุกลนขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่ก็ลุกลี้ลุกลนนะเจ้ากี้เจ้าการนะครับอืมนั่นแหละ บ้าอำนาจก็บ้าอำนาจสุดๆเลยเอาแต่ใจสุดๆเลย นี่แหละคือความน่าสงสารของ คนที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดีกว่านะครับ โอเคมาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่มารับชมผลงานของต้นนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจ แล้วก็ ทุกท่านที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับ ชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สามหรือคนที่เลือกไพ่กล่องนี้นะครับ คนที่ ริษยาคุณหรือคนที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดีเลยเนี่ยตอนนี้เขาน่าสงสารแค่ไหน เรามาดูกัน ตอนนี้เขาบริหารจัดการงานของตัวเองไม่ได้เลยนะครับ เรื่องงานของเขานั้น เรื่องความรับผิดชอบของเขานั้นเขาบริหารจัดการไม่ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เขาพยายามที่จะเป็นผู้นำ หรือ ตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งฐานะที่เป็นผู้นำเขาเป็นผู้นำที่ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับ มีแต่ความบ้าอำนาจมีแต่ความเอาแต่ใจนะครับไม่ได้ว่ามีประสิทธิภาพอะไรเลยนะ นำใครได้ไม่ดีเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เขามีความอ่อนไหวทางอารมณ์สูงมากนะครับ มีความอ่อนไหวมากๆนะครับ เป็นคนที่อ่อนไหวถึงขนาดที่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทำให้อารมณ์แปรปรวนขึ้นสุดลงสุดได้นะครับ ยุงบินผ่านก็โมโหได้อย่างเงี้ยเออตลกดีนะครับ แล้วตอนนี้ ไอ้ครอบครัวของเขาไม่มีความกลมเกลียวนะครับ จิบน้ำ ตอนนี้ในครอบครัวของเขาไม่มีความกลมเกลียวสามัคคีนะครับมีความระหองระแหงในครอบครัว แล้วก็ มีปัญหาเรื่องความมั่นคงทางการเงินด้วยนะ อืม ตอนนี้เด็กที่ เขาได้ อุปการะ เลี้ยงดูอยู่จะนำปัญหามาให้เขา เด็กที่อุปการะเลี้ยงดูอยู่จะนำปัญหามาให้ ตัวเขาเอง ก็เป็นคนที่ดื้อรั้นนะครับดื้อรั้น คนบอกไม่ฟัง คนแนะนำไม่รับฟังใครเลย พอตอนนี้บ้าอำนาจและเอาแต่ใจสุดๆนะครับ ทั้งดื้อทั้งรั้น ทั้งบ้าอำนาจทั้งเอาแต่ใจ แล้วก็นะ ไม่มีโอกาสดีๆในเรื่องการงานเลยนะครับความสำเร็จในเรื่องการงานไม่มี โอกาสดีๆ ในเรื่องหน้าที่การงานก็ไม่มีเช่นกัน ไม่ได้รับการตอบรับ เรื่องหน้าที่การงานนะครับข้อเสนอทางหน้าที่การงานไม่ได้รับการตอบรับ มีปัญหาเรื่องครอบครัวจริงๆนะเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องครอบครัวจริงๆ กับคนรัก กับคนในครอบครัวมีความระหองระแหงกันในครอบครัวจริงๆนะครับไม่มีความสุขในครอบครัว พ่อแม่ไปทาง คนรักไปทาง พ่อแม่ลูกไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรืออ้าว มีบ้านเล็กบ้านน้อย ปัญหาครอบครัวระหองระแหงเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเกี่ยวกับเรื่อง บ้านเล็กไม่น้อยบ้านน้อยนะครับ <coughs> มีความเป็นไปได้ว่า เขานั้นไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือ เขานั่นแหละที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยก็คือเขานั้นมีคู่อยู่แล้วแต่ก็ยังไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่นะครับเออ ยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้ ก็เกิดความระหองระแหงในครอบครัวขึ้นมาแล้วนะครับ เงินก็ ไม่ได้มีความมั่นคงนะแต่ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเงินก็ไม่ได้เยอะแถมยังเป็นอย่างนี้อีกต่างหากนะครับ และเขานั้น เจอ ภาระหนัก เจอ กับงานหนัก ชนิดที่ไม่มี อะไรที่จะแบ่งเบาแล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ต้องจัดการเอง ต้อง ทน ลำบากอยู่อย่างนั้นจนกว่ามันจะลุล่วงไปนะครับ เนี่ยชัดเจนเลยว่าช่วงเนี้ย คนที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดีเขาบ้าอำนาจสุดๆเลยนะครับ ถ้าเขาเป็นคนที่มีอำนาจนะถ้าเขาเสียงดังกว่าใครเขานะครับ ถ้าเขาเป็นคนที่มีเสียงดังกว่าคนอื่นนะเขาจะบ้าอำนาจมากๆ ไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะมีแต่ความบ้าอำนาจมีแต่ความเอาแต่ใจ คนบอกก็ไม่ฟังอีโก้จัดอีโก้สูงนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับดื้อรั้นด้วยนะ ดันทุลังต่างหาก แล้วใช้ชีวิตนะเอาแต่ใจถึงขนาดที่ว่า ใช้ชีวิตเป็นเพียงเสี่ยงอะนะครับ เอาแต่ใจเอาแต่ความพอใจของตัวเองอะ เอาแต่ ความพอใจของตัวเอง จนดูเหมือน เป็นเด็กที่ไม่รู้จักโตนะครับ ดูเหมือนจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับดูเหมือนจะ อยากเป็นผู้นำคนนะแต่ ทำตัว เหมือนเด็กไม่รู้จักโตนะครับ ทำตัวเป็นผู้นำไม่ได้อะมันมีแต่ความบ้าอำนาจแล้วก็เอาแต่ใจอะ อาศัยว่าตัวเองเสียงดังกว่าใครเขาอย่างเงี้ยนะครับ ทำอะไรเสี่ยงๆทำอะไรที่ไม่มีเหตุผลรองรับ ที่มันดูเข้าท่า กลายเป็นว่าทุกอย่างที่ทำไปนั้น เอาแต่ใจตัวเองเฉยๆ นะครับ แค่นั้นเลย เลยดูเหมือนเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโตนะครับ นี่แหละ ตอนเนี้ย คนที่ริษยาคุณหรือคนที่ไม่อยากเห็นคุณได้ดีนะครับ เขาน่าสงสารอย่างนี้แหละนะครับ อยากจะเป็นผู้นำแต่ก็ นำใครไม่ได้มีแต่ความเอาแต่ใจมีแต่ความบ้าอำนาจนะครับ เราก็ทำไปมาก็เอาแต่ใจหนักๆเข้าก็ดูเหมือนเด็กไม่รู้จักโตเลยนะครับ มีปัญหาทางครอบครัวมีปัญหาทางการเงินนะครับ ต้องไปเป็นเล็กเป็นน้อยเขาหรือมีเล็กมีน้อยนะครับแล้วก็ พาความวุ่นวายมาให้นะครับเจอความยากลำบาก เจอภาระหนักที่ ไม่มีใครช่วยได้นะครับ มีแต่ต้องทนให้มันจบๆไปนะครับ ทำอะไร ก็ไม่ได้รับ โอกาสไม่ได้รับการตอบรับนะครับโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน นะ ตามนี้นะครับมาจะถึงตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของตนนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย สำหรับ การรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ